สวัสดีครับพบกับสุริกาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เริ่มต้นกันที่พอสโคชี้นะฮะจุดผีปืนฝืดในเกมใหญ่เพราะห่วงเกมรับ พอสโคนะฮะอดีตกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้ว่าการที่สโมสรเก่าของเขานั้นมีผลงานที่ไม่ดีนักในการเจอกับทีมท็อป 6 ของตารางคะแนนเนื่องจากทีมห่วงเกมรับมากจนเกินไป ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับบุกไปเสมอกับเชลซี 0-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งก็มีการเปิดเผยสถิติการเจอกับทีมท็อป 6 ของตารางคะแนนในซีซั่นนี้นะครับว่าทีมไม่ชนะเลยมา 7 เกมนะฮะโดยเสมอ 5 แพ้ 2 ยิงได้แค่ประตูเดียวเท่านั้น พอสโคนครับออกมาพูดถึงเหตุผลที่เกมรุกของทีมฝืดในการเจอกับทีมใหญ่เป็นเพราะว่าการวางแผนการเล่นให้กองกลางถอยลงต่ำเพื่อไปช่วยกองหลังมากจนเกินไปทำให้การขึ้นเกมรุกนั้นลดความอันตรายลงปัญหาหลายอย่างที่ผมมองเห็นก็คือ2เซนเตอร์แบ็กและผู้รักษาประตูนะครับผู้รักษาประตูไม่เคยเท่าไหร่แต่กับ2เซนเตอร์แบ็กต้องการปกป้องพอสโกกล่าวกับพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่น นั่นหมายความว่าคุณจะต้องมีผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางถึง2คนอยู่ข้างหน้าพวกเขาตลอดเวลาซึ่งมันก็ดึงทุกอย่างออกไปจากความสามารถในการขึ้นเกมรุกพวกเขาไม่ได้ดันเกมขึ้นไปพวกเขาเก็บบอลไม่ได้ในพื้นที่สุดท้ายเพราะพวกเขาไม่สามารถรักษาเกมรุกได้เนื่องจากยืนต่ำจนเกินไป นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าถ้าพวกเขาจะกล้าไปสู่ระดับต่อไปพวกเขาก็ต้องกล้ามากกว่านี้พวกเขาต้องมีความ กล้าตรงกลางสนามให้มากขึ้นนะฮะ โทมัส ทูเคิลสวนโอเลกนาโซชาชี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าโดนจับแฮนด์บอลมากกว่าเชลซี โทมัส ทูเคิลนะฮะแย้งโอเลกนาโซชาโดยมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าโดนจับแฮนด์บอลมากกว่าเชลซีหลังมีจังหวะที่ผู้ตัดสินไม่ได้ให้จุดโทษในเกมพรีเมียร์ลีก ควันหลงนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2020-2021 นัดที่ 26 ซึ่งเชลซีเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบไร้สกอร์ 0-0 ทำให้สิงโตน้ำเงินครามเชลซีมี 44 คะแนนรั้งอันดับที่ 5 ส่วนปีศาจแดงมี 50 คะแนนอยู่อันดับที่ 2 ตามหลังจากฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึง 12 แต้มเกมนี้นะฮะมีจังหวะปัญหาในนาทีที่ 14 เมื่อผู้ตัดสินชวดอัดเวลไม่เป่าให้จุดโทษกับปีศาจแดงจังหวะที่บอลไปโดนมือของคอลัมอาร์สันออดอยและจับเบียดกับเมสันกรีนวูดแม้ว่าจะเดินไปดูจอ VAR ข้างสนามแล้วก็ตามซึ่งโอเลกุนนาร์โซชาผู้จัดการทีมปีศาจแดงมองว่าจังหวะนี้ลูกทีมต้องได้จุดโทษ อย่างไรก็ตามโทมัส ทูเคิลกุนซือของเชลซีกลับมีความเห็นที่แตกต่างกันโดยออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่า จังหวะนี้ถูก VAR แทรกแซงได้อย่างไรในเมื่อผู้เล่นของทีมสีแดงเมสันกรีนวูดใช้แขนเล่นบอลแต่หลังจากนั้นกลับไปเช็คว่าควรได้จุดโทษหรือไม่ผมเห็นจังหวะนี้แล้วผ่านทาง iPad ของผมผมไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ตัดสินถึงต้องไปเช็ค VAR แต่ผมก็ดีใจที่มันไม่เป็นจุดโทษไม่งั้นมันก็คงแย่ไปกว่านี้ เมอร์ฟี่กระตุ้นแฮร์รี่เคนย้ายทีมก่อนที่จะสายเกินไป แดนนี่เมอร์ฟี่อดีตกองกลางของลิเวอร์พูลกระตุ้นแฮร์รี่เคนอดีตกองหน้าตัวเก่งของสเปอร์ให้รีบย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ก่อนที่จะสายเกินไป โดยยิงในวัย 27 ปีนะฮะเดินหน้าทำผลงานได้อย่างเยี่ยมกับไก่เดือทองท็อตแนมสเปอร์ แต่ว่าไม่ว่าจะทำประตูได้มากแค่ไหนก็ตามก็ไม่สามารถพาทีมไปถึงฝั่งฝันในเรื่องของโทรฟี่แชมป์เนื่องจากศักยภาพและขุมกำลังนั้นในส่วนอื่นๆของทีมยังไม่ดีพอที่จะต่อกรกับเหล่าบรรดาทีมใหญ่ ร่วมลีกได้ครับ ทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้ล้วนจับตาและพร้อมที่จะดึงแฮร์รี่เคนมาไล่ตะข่ายซึ่งทางแดนนี่เมอร์ฟี่เองก็สนับสนุนให้สตาร์ทีมชาติอังกฤษรีบย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ก่อนเลยก่อนที่จะอายุมากขึ้น มันจะเป็นช่วงซัมเมอร์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับแฮร์รี่เคนถ้าเขาไม่ย้ายออกจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ในตอนนี้เขาก็คงไม่ได้ย้ายแล้วล่ะเขาจะต้องปิดฉากในฐานะดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของสโมสรและสร้างรูปปั้นหน้าสนามหากเขาอยู่ต่อแต่สิ่งที่เขาต้องการจ่ายก็คือโอกาสในการคว้าโทรฟี่จากพรสวรรค์ของเขาที่สมควรได้รับเมอร์ฟี่เขียนผ่านทางเดลิเมลผมมั่นใจว่าเขาคิดถึงเรื่องนี้ทุกวันเพราะเวลาไม่ค่อยคอยท่าใครตอนนี้เขาเป็น1ใน3กองหน้าที่ดีที่สุดในโลกและสามารถยกระดับทีมได้ แต่เขาจะอายุ 28 ปีในช่วงซัมเมอร์โดยมีรุ่นน้องอย่างเอลิง บลอสฮาแลนด์และคิเลียน เอ็มบัปเป้ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นที่ดึงดูดในสโมสรชั้นนำในทุกๆปีแน่นอนว่าเคนรัสเปอร์และต้องการให้โอกาสกับโชเซ่ มูรินโญ่ในขณะนี้แต่พวกเขายังห่างไกลกับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกดังนั้นนี่คือเวลาที่ต้องตัดสินใจ เขาอยากเป็นเหมือนเทอร์ริงลีที่ย้ายจากอาร์เซนอลไปบาร์เซโลนาและได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยหรือเปล่าล่ะหรือจะเป็นอย่างเจมี่วาร์ดี้ที่อยู่กับเลสเตอร์ซิตี้เมื่อมีสโมสรอื่นต้องการเขาและอาจจะได้เหรียญแชมป์มากกว่านี้แต่จะถูกจดจำในฐานะนักเตะที่ดีที่สุดของ The Fox สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนตั้งแต่ซัมเมอร์นี้เป็นต้นไปในอนาคตข้อเสนอจะยากมากขึ้นดังนั้นผมคิดว่าเขาควรจะย้ายมากกว่าที่จะยึดติดกับทีม นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ